สวัสดีค่ะ ครอบครัว GTP ทุกท่าน หญิงธิติกานต์ค่ะ ถ้านึกถึงหญิงนะคะ ก็คงจะไม่พ้นสินค้าตัวนี้เลยนะคะ G Collagen Plus by yingthitikarn คอลลาเจนตัวนี้ค่ะ เราใช้คอลลาเจนนาโนไตรเปปไทด์ที่มาจากประเทศเกาหลี เป็นนวัตกรรมที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ สามารถดูดซึมและใช้งานได้อย่างเต็มที่ในร่างกายของเรานะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่แข็งแรง ผิวไม่อิ่มน้ำ หรือข้อเข่าไม่ดี เล็บไม่สวย ผมร่วงนะคะ ก็สามารถดื่มตัวนี้ได้เลยนะคะ และตัวนี้ค่ะกลิ่นเขาหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้ส้มแมนดารินจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ใครที่เคยประสบปัญหาดื่มคอลลาเจนแล้วรู้สึกคาวนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นกลิ่นส้มรสชาติส้มที่หอมสดชื่นนะคะ ใครที่อยากที่จะมีผิวสวยสุขภาพดี และมีข้อเข่าที่ดีนะคะ ก็สามารถดื่มตัวนี้ได้เลยนะคะ G Collagen Plus by yingthitikarn นะคะ แล้วเรามาสวยสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะ